มื้อนี้พาเขา ขึ้นเขาหาเห็ดอีกแล้วจ้ะ เพิ่งขึ้นมา โอ้ยเมื่อย เพิ่งขึ้นมาถึงจ้ะ มาเบิ่งเห็ดเมื่อคืนฝนตกแห้งขนาด ตอนนี้ก็ยังตกอยู่จ้ะ ปล่อยๆมาลุ้นมาตามเบิ่งจ้า มื้อนี้สิหมานเห็ดบ่ ไป ไปเลยจ้ะ เจอแล้วจ้าดอกนึง เห็ดผึ้งสวยๆเลย นี่จ้ะ อืม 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 นี่จ้ะงามๆเลย ดอกแรกแหกหมานจ้านี่มันหมานจ้า นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ นี่ นี่สวยๆเลยจ้ะนี่ นี่ อุ้ยสองดอกไปตัวนี้ นี่จ้านี่ กำลังออกจ้ะนี่ นี่ นี่ กำลังออกจ้ะสองดอก เก็บเลยจ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะ งามเลยจ้ะ <coughs> ดอกตะมุตะมิจ้ะกำลังแกงแซ่บเนาะจ้ะไปรุ่นกันต่อจ้ะ เจอแล้วจ้ะ เพิ่ง <coughs> นี่จ้ะ นี่ มันถือฝนจ้ะ มันถือฝนแล้วก็อันนี้อีก สองดอกจ้ะ นี่ ใกล้ๆกันเลยจ้ะ นี่ นี่ค่ะใกล้ๆกันเลย นี่จ้ะ นี่มันมาแล้วจ้า เห็ดผึ้งแดงเนาะจ้ะ เออ อ่า อีกสองดอกจ้ะ นี่จ้ะ อืมนี่ งามๆเลยจ้างามๆเลย นี่จ้ะ ลุ้นกันต่อจ้า จ้า หกดอกจ้ะนี่ นี่ งามๆเลยจ้ะนี่ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมานี่ นี่จ้ะนี่ ดอกน้อยมันนี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ ได้ หาหกเจ็ดดอกเลยจ้ะไปลุ้นกันต่อจ้ะ ดอกบักใหญ่เลยจ้ะนี่โอ้นี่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 จ้ะ นี่จ้ะโอ้ยสวยๆเลยจ้ะ นี่ ลุ้นกันต่อจ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่อีก สวยๆจ้ะ อีกดอกนี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ โอ้ยลุ้นกันต่อจ้ะ เจอแล้วจ้า นี่จ้ะ อืม สวยๆเลยจ้า เก็บเลยจ้า อืม นี่จ้ะ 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 สวยๆไปลุ้นกันต่อจ้า นี่ สองดอกจ้ะนี่ แล้วก็อีกดอกหนึ่งทางโน้นจ้ะใกล้ๆกันเนาะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้านี่ ไปลุ้นกันต่อจ้ะ จ้านี่ จ้ะนี่ กำลังสิขึ้นจ้ะ นี่งามๆเลย นี่จ้ะ หนึ่งดอกจ้านี่ ไป มาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มนี่เจออีกแล้วจ้ะ นี่ สองดอก นี่จ้ะ นี่ ดอกนี่ดิ
เอาสองดอก
แค่ว่า ใกล้กันนะต้องเลียวเบิ่งดีๆ
อีมันได้หลายก็กูกูด่ะ
เออ ได้เจอแล้วจ้านี่อยู่โคนต้นไม้นี่จ้ะ อืม เดี๋ยวกันนี่จ้ะ นี่จ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวกันนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะสามดอก ให้ผู้ใดมาเคลียร์เนาะ
ฮะ
นี่จ้ะ
เห็นดูจังแม่ เห็นแต่ใบไม้นี่นะเห็นหู โอ้ยเป็นน้ำอื้อเลยนี่ ยังออกไป
นี่ดอกนี่จ้ะ อืม สวยๆเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะ ใกล้ๆกันเลยจ้ะ นี่ สามสี่ดอกจ้ะ นี่จ้ะ นี่ นี่ดอกจ้ะ เอาลุ้น ลุ้นลุ้นกันต่อจ้า จ้ะ ได้หลายขึ้นมาจังน้อยแล้วจ้ะได้อ้อหน่อยนึงแล้วจ้ะไปลุ้นกันต่อจ้ะ จ้า อีกดอกนึงจ้ะ เห็ดเพิ่งสวยๆนี่จ้ะ จ้า นี่ สวยๆ สวยๆเลย สวยๆเลยจ้า เก็บเลยจ้า เก็บเลยนี่ งามๆ จ้ะ แล้วก็นี่จ้ะมันตูมอยู่ใกล้ๆกัน ดอกน้อยๆมันนี่จ้ะ นี่ ปิดไว้ ดอกนี้จ้ะนี่ อืม ดอกกำลังเป็นแต่แสบเลยจ้ะ ฝนตกแล้วจ้ะนี่ ฝนมาเลย ขึ้นเขามาหาไม่ได้แป๊บเดียวฝนตกจ้ะฝนตกพรำๆนี่ค่ะ สภาพ ป่าเนาะ ฝนตกซ้ำใดกับโบย่านได้จ้ะไป หาต่อจ้ะลุ้นกันต่อจ้านี่จ้ะ มีคนมาหลายอยู่จ้ะ ไปลุ้นกันต่อจ้ะ จ้านี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่จ้ะสวยๆจ้ะ ได้แล้วจ้ะเห็นปะ โอ้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกน้อยๆมันปิดไว้ด้วยจ้ะ ปิดไว้ อ่านี่นี่ เพื่อนสาวเห็น นี่จ้ะ
เก็บไปหลายดอกแล้ว
สวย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 ๆนี่จ้ะ เห็ดเพิ่ง นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ เห็ดผึ้งดำจ้ะ นี่ หนึ่งดอก โอ้เห็ดผึ้ง นี่จ้ะ แม่กับลูก นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะนี่ นี่ ได้สามดอกเลยจ้ะมองนี่ เจอแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ดอกตะมุตะมิ นี่ค่ะใกล้ๆกัน ชึบมานี่เลยจ้า ค่อยๆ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 นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะอีก ใกล้ๆกันใกล้ๆกันเลย เห็นบ่จ้ะ นี่ จ้ะ เห็ดผึ้งแดงจ้ะ ไปรุ่นกันต่อโอ้ เบิ่งพี่น้อง <laughs> เหยียบ <laughs> หันกลับมาจึงไม่เห็น <laughs> โอ้ยดีนะว่าเหยียบดอกมัน เฮ้ย นะ ไป จ้า ดอก นี่จ้ะ จ้ะ
ดอกแดงๆเหรอ
ดอกแดงๆจ้า
เห็ดดอกแดงๆใช่ไหม มันยังน้อยโอ้มันยังดอกเล็ก
นี่จ้ะนี่ นี่ นี่จ้ะสองดอก
ๆสองดอก
สองดอก นี่จ้านี่ ดอกหนึ่ง หนึ่งดอก นี่เพิ่งแดงจ้ะ มีดอกเดียวจ้ะ มีดอกเดียว ดอกสวยๆเลย เฮ็ดอีกอย่างอัน เก็บไป สองดอกนี่จ้ะ โอ้ยดอกสวยๆเลยจ้าไปเลยจ้ะ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยนี่ฝนอีกแล้วมูนึงจ้ะ นี่จ้ะเออ นี่จ้ะ นี่ เฮ็ดเพิ่งจ้ะ นี่หมูหมู งามเลยจ้ะ เออ เจออีก นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะ เก็บเลยจ้า นี่จ้ะ หมูนึงจ้ะ เห็ดผึ้งโอ้ยมีดอกน้อยๆมานำนี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อืมเห็นปะ เห็ดเพิ่งเข้าจ้ะ เห็ดเพิ่งเข้าจ้ะดอกงามๆเลย ดอกสวยๆเลย นี่จ้ะ โอ้ยฝนกระตกพี่น้องเอ้ยไป ลุ้นกันต่อจ้ะ นี่จ้ะ เก็บจ้ะ เห็ดเพิ่งกระเจาะ นี่จ้ะ
ผมนะโยนอันนี้มันบริโภคที่ดวงที่เดือน
นี่จ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ
เฮ็ดหั่น
เจอแล้วจ้าหมู่หนึ่งจ้ะ
แล้วถึงสเตย์เฮ็ด
นี่
บ่ได้มาส่วนนี้ได้มื้อเช้านี้
ให้เพิ่งข้าวเหนียวจ้ะนี่นี่ นี่
แต่บ้านเอิ้นเฮ็ดเพิ่นข้าวเหนียวสบอกเอิ้นบ่
เก็บเบิดแล้วบ่ทางนั้น
เฮ็ดไปเด้
นี่เลยจ้ะ
เบิ่งเฮ็ดอันนั้นคุณ
นี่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  เก็บเลยจ้าเก็บเลยเพื่อนสาวเห็นจ้ะเพื่อนสาวเห็น ด
เหยียบเลูย
นี่
เห็ดมันนะ
อันนี้กูขอได้บ่มูนี่
เซิน
กูเห็น นี่จ้าใกล้ๆกัน นี่จ้านี่นี่นี่ นี่จ้ะ อันนี้ของค่อยเด้ออันนี้ อันนี้ของค่อยจ้ะอันนี้เพื่อนให้ นี่จ้ะ นี่จ้ะดอกตะมุตะมิ ตะมุตะมิ อืม โอ้ยดอกน้อยๆมันก็หลายเนาะ นี่
ว่ามันอยู่สองโนนเลย
ทิศดอกน้อยๆมันปิดไว้ อืม
อืม
น้อยค่ะโคตร นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่ นี่ สองดอก น้อยๆ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งแดง จุ่มนี้ จุ่มนี้นางเอ้ย นางเอ้ย
สวยมากเลย
นี่จ้า โอ้ยขอโทษขออภัยขอโทษขออภัย
เราไปสอนให้คุณมาสิ
โอ้ยหัวหลุดหัวร่วง นางเอ้ย
บ่แม่นคนเขาเหยียบบ่ กูนะ กูย่านเหยียบหัวคิดหัวขวมอยู่ มันบ่ในโพนี่เราไป
นางเอ้ยไม่ไผ่
มีคนหยังวะ
นี่จ้ะ มาโอ้ นี่เห็ดเผิ่งอันนี้จ้ะ เผิ่งอย่างไร สองดอก
มันเป็นสีเดียวก็ที่ดินมันเราบ่เห็น
นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดเผิ่ง นี่จ้ะ เห็ดเผิ่งสีดอกดำๆเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นด้วยจ้ะนี่ มีสามสี่ดอก นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่บ่ เมื่อไรจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งดู นี่บ่ หาเบิ่งคักๆกัน ปลานี่พี่น้อง ได้แล้วจ้ะสองดอก เห็ดผึ้งข้าวก่ำ นี่จ้ะสองดอก นี่จ้ะ ได้พ่อแกงแล้วนี่จ้ะนี่ ได้เห็ดเผิ่งจ้ะ เห็ดดินมีสองสามดอก ไปลุ้นกันต่อจ้า ไปแล้ว ดอกหนึ่งจ้ะ หนึ่งดอก ผึ้งแดงจ้ะ พี่น้องย่างไปย่างมาก็วนอยู่ นี่เรียวบ่เห็น ย่างกลับขึ้นมาจังเห็นนี่ ดอกหนึ่ง หาโต้หาโต้ นี่จ้ะ ดอกน้อยมันเต็มเลย นี่จ้ะนี่ สวยๆกำลังแซ่บเลยนี่จ้ะนี่ นี่ งูนึงจ้ะ สี่ดอก สี่ดอก จ้ะ นี่จ้ะนี่อีก นี่จ้ะ สองดอก นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ ย่างไปย่างมากระเพาะ อืมดอกน้อยก็มีบ้างไหมโอ้บ่อยากเอาได้ดอกน้อยแต่ว่ามัน อยู่ในอันนี้จุ่มเดียวกันไหมนี่ เฮ้ย อัน ใบไม้มันหนาจ้ะนี่ใบไม้มันหนานี่ นี่หนึ่งดอก เห็นบ่ นี่จ้ะ โอ้ โอ้ยขาเน่า ขาเน่าจ้ะ ได้แต่ดอกมันนี่แหละ อืม แล้วก็เฮ็ดเพิงมาอีกจ้ะใกล้ๆกัน อืม นี่จ้ะเห็นบ่ อืม นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะเจอแล้ว งูหนึ่งจ้ะนี่ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่หมุนหมุนหมุน นี่จ้ะ นี่ จ้ะ นี่อยู่ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันจ้ะหันมาถอยมาถอยมา นี่จ้ะ อืมสองดอก นี่จ้ะ นี่จ้ะ
แต่มันออกถ้ามันออกมันออกเป็นหมู่ใหญ่
มาสรุปเห็ดกันจ้ะนี่ ก็ได้พอแกงอยู่จ้ะมีส่วนมากจะมีดอกตะมุตะมีดอกน้อยๆจ้ะถ้าเกิดได้ดอกง่ายมันก็สิได้หลายกว่านี้เนาะอันนี้มีแต่ดอกดอกน้อยๆจ้ะนี่ค่ะ อ่าลงเขามาแล้วจ้ะ พอดีกะ มาสรุปเห็ดให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าได้พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ